สิพลัน
น่าร้องไหม
พันพรากไป เมื่อฉันต้องแพ้ ก็ทนหลงพะวงอาลัยคู่คนใหม่ชนะนี่เล่า ฉันไม่อาจชิงดีแพ้ด้วยมีอันเป็น จึงยากเย็น อับเฉา บาปอะไรหนอพรากเรา ความทุกโศกไม่บรรเทา จึงแสนเศร้า อับเฉาไป ร้องได้ไหมคะ ดวงใจหมองหม่นดังๆค่ะ ดวงใจหมองหม่นจำใจฝืนทน มิอยู่ อารมณ์ฉันโศกระกำช้ำใจ ดังๆค่ะ เป็นเพราะ พบคู่คนใหม่ เธอจึงผลักใจ ทิ้งให้ ตรง จึงเป็นผู้แพ้ ง่ายได้ ฉันไม่ไหวระทม สุดจะข่มให้หายไปได้ ฉันเคยปลอบวิญญาเช็ดน้ำตาให้เธอ เคยบำเรอปลอบใจ นี่จะลืมหรือว่าไร ความรักลวงห่วงอะไร ยังฝันใฝ่ อยู่ ถึงคืน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็เพลงที่จบไปชื่อเพลงผู้แพ้รักนะคะเอ๊ะขอเล่าอะไรน่ารักสักเรื่องนะคะ มีนางพยาบาลค่ะ ทำงานอยู่ ก็มีผู้ชาย มากระซิบ ขณะทำงานนะคะ บอกว่าผมมีบ้าน มีรถ มีเงินเก็บร้อยล้าน เยอะไหมคะ ค่ะกระซิบกับพยาบาลว่าคุณไม่ต้องทำงานผมจะเลี้ยงดูคุณเอง นะเดี๋ยววันนี้เวลาออกจากงาน คุณพยาบาลก็ฟังแล้วเคลิ้ม เกือบจะเวลาออกแล้วค่ะ นึกได้ กำลังปฏิบัติงานอยู่ในห้องจิตเวชนะคะ แปลว่าคนที่กระซิบนี่คนไข้นะ ใช่ไหมคะเกือบแล้วนะเกือบจะลาออกแล้วค่ะค่ะเชิญฟังเพลงต่อไปค่ะ